พี่น้องได้ดังว่าดังเสียงดี่ในที่ในออนไลน์ที่ในเพจพูดกันเนาะที่ในที่ในยูทูบสัมภาษณ์สนๆอทีกันเนาะมันเหมือนในวันที่มาสอนนี่นะเห็นไอตัดแค่ฮางในเว็บไซต์นี่กัาเนาะนะตัวนี้กันอ่าในสตูก็มีกันเนาะในเพจสตูก็มีนี่กันเนาะอยากลืมกูไล่ subscribe comment มาในกดแจ็คกิงเลยนะคะ comment mà để kịp nó nhớ có họ để vang liền với để kịp này cả nó còn nếu mà tôi xong ạ à. uh... em uh... o v e đi cả nó đi cả nó đi này đi นเเขาค่อันนี้ได้เขาหล่นไม้ยังไนาะมิตินับพงอะไรนี่ยนาะอันนี้กันนะเออที่เขากาเขาขาที่ในแคบางกันนาะที่เขามานานไเนี่ยนาะไปกันกันนะ อันนี้พี่น้องเขาก็อันนี้มันทีไรใช้เน็ตเรื่องเน็ตกันเนาะทีไรใช้อินเตอร์เน็ตเสียทีไรเสกเตกล้องอินเตอร์เน็ตเสียตัดเนี่ยกันเนาะอ๋อทีกาเลือกแค่ทางอันนี้ปันดีเนี่ยกันเนาะตั้งทีเป็นกลางตั้งเนื่องนี้กันเนาะต้องทีทีกาเลือกแค่ทางกันเนาะอ๋อเลือกแค่ทางไม่ยาวนี่พี่ที ตีเป็นเื่งนึ่นเนาะยไปหาหาสักกานี่ขนดเนาะอันนี้มันเป็นแคนะ่ตันแค่ตัวเขที่ตั้งหลดให้เนี่ขนาเนาะอันนี้ก็เก็บเข้มแนบเนี่เขนาน้นะสงสว่าพี่น้อ,องของเานี่ยก็แคตัเป็นทาเดินมาติดคลิปแล้วก็เขาที่เข้าที่ว่วางว่าดึงมันไม่ไวเทคคลิปนะะี่ยขนเนาะคณะก็นนะเปสงร